นี่ครับนัวดิ อืม กู้นะ โจ๊กกับปาท่องโก๋ สวัสดีครับ เช้าวันอาทิตย์นะครับ วันนี้เรา จะพาไป เดินตลาดเช้ากัน ที่หมู่บ้านสหกรณ์เนาะ ที่เสรีไทยซอยห้าสิบเจ็ด จริง ที่หมู่บ้านสหกรณ์เนี่ย มีอะไรให้น่าติดตามเยอะมากเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งร้านอาหารเด็ดๆนะของกินอร่อยอร่อย แล้วก็เสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาก็จะมี ตลาดนัดเช้า ก็จะมีของมาขายเยอะ ตรงตลาดนัดเองก็มี ร้านอาหารอร่อยอร่อย เยอะเหมือนกัน จะเป็นร้านอาหารแบบอาหารเช้าอะนะเราก็จะขายเช้าบ้างบางร้านก็ขาย เช้าด้วย กลางวันด้วย ไป เดี๋ยววันนี้เรา เข้าไปดูกัน
หมู่บ้านสหกรณ์นะครับ เป็นหมู่บ้านเก่าแก่ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย หรือหลายๆคนอาจจะรู้จักชื่อว่าถนน สุขาภิบาลสอง สำหรับเช้าๆทุกๆเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าเข้ามาในหมู่บ้านนะครับ มาตั้งร้านขายอยู่ริมทางนะครับ ซึ่งทำให้คนในหมู่บ้านน่ะได้มีโอกาสไปจับจ่ายใช้สอย ก็จะมีทั้งอาหารสด อาหารคาว อาหารสำเร็จรูป ผลไม้ เสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้นะครับ ลุงเองถ้ามีโอกาสก็จะมาแวะ เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ สำหรับร้านแรกที่เราจะชวนกันมาวันนี้เป็นร้านขายไส้อั่วนะครับ ผมบอกเลยไส้อั่วร้านนี้ไม่ต้องบินไปทานถึงเชียงใหม่ เขาบอกของเขาเนี่ยเป็นไส้อั่วสมุนไพร รสชาติเผ็ดร้อนจัดจ้านเข้มข้นมากนะครับ ยิ่งถ้าได้ข้าวเหนียวร้อนๆนะ น้ำพริกหนุ่ม โอ้โห สุดยอด ลุงเดินอยู่ตลาดสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีประมาณนี้นะครับ ก็เริ่มหิวแล้ว ไป เดี๋ยวเราไปหาอะไรทานกัน
สำหรับร้านที่เราตั้งใจจะมาทานวันนี้นะครับ อยู่ระหว่างซอยสิบแปดกับซอยยี่สิบเนาะเป็นร้านต้มเลือดหมู มี ก๋วยจั๊บ มี ต้มเลือดหมู ข้าวขาหมู เอ๊ะมีมีโจ๊กไหมจ๊ะ
มี
โจ๊กนะอ่าเอาโจ๊ก ไม่ใส่เครื่องใน พิเศษหมูสับครับ
โอ้มันพิเศษใส่ไข่ไหมลูกเนี่ย
อ่าใส่ไข่ครับ
ได้จ้ะโอเค
ข้าวน้อยเนาะ
ข้าวน้อยจ้า
ขอบคุณครับสั่งโจ๊กแล้วก็ต้องมีปลาท่องโกนะครับ
ไม่รุ่นไปขายของเขาไม่รุ่น
เอาปลาให้ยี่สิบจ้ะ ขอบคุณครับ คือร้านเนี้ย เก่าแก่ เขา มีทั้ง ข้าวขาหมูข้าวมันไก่นะ ต้มเลือดหมู ข้างในก็ดีนะครับข้างในไม่ไม่ ไม่เหม็นหรอก แต่เพิ่มว่า ตอนนี้ ลุงต้องพยายามคุมคอเลสเตอรอลนะลดได้ลด นี่ขนาดลดเลย เจอโจ๊กเข้าไปต้องเอา ปาท่องโก๋เท่านั้น นี่หมูสับ หมูบะช่อครับ นัวดิ อย่างที่บอกครับในหมู่บ้านสหกรณ์เนี่ยเขามีร้านอาหาร หลายๆร้าน เด็ดๆทั้งนั้นนะ เดี๋ยวจะพยายามมาเก็บให้หมด ร้านไหนเด็ดร้านไหนแนะนำ ถ้าให้นึกออกตอนนี้ก็ ก๋วยเตี๋ยวเรือเด็ดมาก อ่ะ สอง ก๋วยเตี๋ยวเป็ด อันนี้คือ สำหรับผมนะคนอื่นไม่รู้ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่อร่อยที่สุดในโลก พูดไปแต่เรื่องจริง อ่าคนอื่นอาจจะมีร้านในดวงใจอยู่นะของผมร้านเนี้ย ในดวงใจละ แล้วก็ ส้มตำ ส้มตำร้านนี้คือถ้าคนชอบกินส้มตำสไตล์กรุงเทพก็จะไม่ชอบอันนี้สไตล์แบบบ้านๆอีสานอีสานดีแต่ก็ไม่ถึงกับอีสานจ๋านะ เอาแต่อร่อยเดี๋ยวผมจะพาไปทาน อืม คู่นะ โจ๊กกับปลาท่องโกะ เด็ด เรียบร้อยครับอิ่มจุกเลยล่ะจะเรียกว่าอิ่ม กลับบ้านกันเนาะอะไรครับโจ๊ก
ห้าสิบบาทค่ะ แบงค์ร้อยค่ะ นี่ขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ
อิ่มหนำสำราญกันไปนะครับสำหรับมื้อเช้าของวันอาทิตย์ สำหรับใครที่อยากเดินทางมาที่หมู่บ้านสหกรณ์นะครับ ก็อย่างที่บอกว่าตั้งอยู่ถนนเสรีไทยซอยห้าสิบเจ็ด ตลาดเช้าเนี่ยเขาจะเปิดตั้งแต่ประมาณหกโมงเช้า ตลาดไปวายอีกทีก็น่าจะประมาณเก้าโมงสิบโมง ซึ่งตอนที่ผมมาเนี่ยก็ยังเป็นเวลาเก้าโมงอยู่นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแล้วแต่ลุง ส่วนคลิปหน้าลุงจะไปไหน ลุงจะไปกับใคร แล้วลุงจะไปทำอะไร ก็คอยติดตามชมกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ